ลืมสิใครจะลืม
ตอนนั้นทำไม
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
เดี๋ยวถามใหม่เลยก็ได้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะแล้ววันนั้นที่เขาบอกว่าพี่ลืมวันครบรอบแฟนอย่างเงี้ยคือเรื่องจริงใช่ไหมคะพี่
ยิ่งลืมพี่ลืมแฟนพี่ก็ลืมลืมหมดเลยลืมทั้งคู่ครับพอดีแฟนคลับเขา
<laughs> ลืมกันทั้งคู่
ส่งไลน์เข้ามาก็เลยแบบอ้าวเออว่ะลืมเลย
อ๋อเขาก็มาสุขสันต์วันครบรอบเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่มายินดีด้วยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็เพิ่งนึกได้วันนั้นเลย
ใช่
มีอะไรที่แบบว่าให้เป็นของขวัญแฟนแบบตอบแทนที่เราลืมอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีไม่มีเลยก็คือแบบมันลืมจริงแล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็เลยแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าก็คือลืมแล้วก็มามองหน้ากันแล้วอ้าวเออว่ะลืมครบรอบกันแล้วก็เลยไปทานข้าวกันแค่นั้นเอง
อ๋อไปทานข้าวแล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเซอร์ไพรส์เลยจริงๆไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไงฮะทุกวันนี้อยู่ด้วยกันเกือบตลอด24ชั่วโมงแบบว่า
อ๋อ
ใช่
แล้วความรัก11 ปีเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังโอเคนะครับยัง happy ดีอยู่แล้วก็ มันเหมือนคนคนเดียวกันนะฮะตอนนี้มันเป็นทุกอย่างไปด้วยกันหมดแล้วก็แบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับเรื่องครอบครัวแล้วก็ตอนนี้ลูกอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้เข้าโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็กำลังแสบสนได้ที่แล้วเขาเริ่มมีเหตุผลของเขาแล้วแล้วเขาก็เริ่มมีคำพูดอะไรแปลกๆก็แบบเออ อึ้งๆไปบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ว
เช่นคำว่าอะไรบ้างคะพี่
ก็แบบ ก็มีทัศนคติแบบว่าเช่นสมมติว่า ตอนวันก่อนคุยกันเรื่องอะไรคุยดูคลิปดูข่าวเนี่ยแล้วก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าเออ จ้าคิดว่า UFO มีจริงไหม
อ๋อ
UFO มีจริงไหมลูกบอกว่ามีจริงสิ แล้วทำไมถึงมีจริงอ่ะก็ไม่งั้นมันจะมีคำว่า UFO หรอไม่งั้นใครเขาจะแบบเขามนุษย์จะคิดค้นขึ้นมาได้ไงว่ามันมีสัตว์มี UFO แต่ว่ามันต้องมาจากสิ่งมีชีวิต นั่นมีนิ่งเขาหมายความว่าอย่างนั้นเราก็ เออก็ถูกน้อยว่ะ
โอ้
ก็แบบเออเนาะ
ไม่งั้นมันจะมีคำนี้ขึ้นมาได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องมีมูลขึ้นมาก่อน
ใช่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 อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นเราก็อ๋อเออลูกเราก็มีความคิดอะไรที่เป็นประมาณนี้อยู่
อ๋อ อืมตอนนี้เขากี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้7 ขวบเต็มครับ
อ๋อกำลังจะขึ้นประถมใช่ไหมหรือว่าอยู่
ตอนนี้อยู่นานาชาติก็ประมาณ year
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าแสบสนได้ที่เนาะ
ได้ได้ที่ได้เรื่องอยู่ครับ
แล้วแบบเราแบ่งเวลายังไงคะกับงานแล้วก็กับลูกด้วยเพราะว่าแบบงานยุ่งมากเลยใช่ไหมพี่
งานยุ่งมากเลยเพียงแต่ว่าเรามีโอกาสได้แบบได้ คือทุกวันนี้ยังไม่ได้แยกห้องนอนนอนห้องเดียวกันอยู่
อืม
ก็เลยมันก็เลยแบบว่าจะเจอกันตอนเย็นตอนกลางคืนก็เจอกันไม่ค่อยได้ไปไหนถึงแม้ว่าจะทำงานออกจากออกไปทำงานเช้า
อ๋อ ค่ะ
พอกลับเข้ามาอีกทีก็ ครับ
แต่ก็ยังได้นอนกอดลูกอยู่เนาะเฮ้ยถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยนะคะแล้วล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นผู้จัดแสดงอะไรเองหมดอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องอะไรยังไงคะพี่
ได้ได้อยู่ได้อยู่ ครับ ดูเหมือนเหมารวมนะดูเหมือนเหมารวมจริงไม่ใช่อะไรหรอกคือเรื่องแบบว่าประหยัดไงเล่นเอง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ค่ะ
ไม่เสียค่าตัวไง
เออ
แฟนบังคับเล่น
ค่ะ
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบเราเริ่มทำแล้วก็เราอยากรู้สึกว่า อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่สร้างพลังใจให้กับคนอยากให้คนดูแล้วมีความสุขดูแล้วเกิดความคิดอะไรใหม่ๆ
อืม อืมเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรคะอยาก
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการถ้าการที่คนถ้าคนเรามีโอกาสอีกสักครั้งนึงคุณจะกลับไปแก้ไขอะไรได้บ้าง
อ๋อเหมือนย้อนเวลากลับไปได้ในอดีตอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เรียกว่าย้อนวัยจะเหมาะกว่า
เออ
<laughs> ครับผมครับผม
แสดงว่าพี่เขตต้องมีอะไรแบบในใจว่าเราอยากจะกลับไปแก้ไขในอดีตหรือเปล่า
ไม่หรอกบางทีมันเป็นอย่างนี้เอาจริงแล้วคอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้มันไอเดียมาจากเรื่องของ generation
อื
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนในยุคหนึ่งที่มีอายุประมาณหนึ่งกับคนในยุคหนึ่งที่มีอายุประมาณหนึ่งวิธีคิดมันจะต่างกัน
ม อืม
วิธีปฏิบัติก็จะต่างกัน แต่ถ้าสมมติว่าเราลองจับคนในยุคนั้นมาทำอะไร ที่เหมือนคนในยุคนี้คุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแต่จริงๆแล้วมันแค่ การเล่าเรื่องทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องของความแบบ ความ comedy ความสนุก และความสดใสมันไม่ได้มีจริงๆมันไม่มีอะไรลบๆเลยนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยนี่แบบพอเรามานั่งดูอ่ะหลังจากตัดจบเสร็จปุ๊บพอ
อืม อ๋อ
on air นะวันนี้คือเราจริงๆแล้วสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นคือ มันคือความสดใส และพลังด้านบวกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ ก็เหมือนเพิ่มพลังบวกให้ทุกคนเพราะช่วงนี้มันมีข่าวดราม่าอะไรเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วมันก็จะมีมัน ซีรีส์ในบางส่วนคือมันไม่มีถูกไม่ผิดในการสร้างคอนเทนต์ให้กับคนดูได้ดูแต่ว่าเราแค่อยากอีกเป็นอีกหนึ่งเสียงเล็กๆแล้วจริงๆมันเป็นโปรเจกต์สั้นๆมันมีแค่6
ค่ะ
EP เองก็เล่าเรื่องของพลังด้านบวกให้กับคนในยุคนี้ได้ดูบ้าง
อืม อืมให้ได้เพิ่มกำลังใจให้เขาเนาะ
บวกกับความน่า ใช่บวกความน่ารักของนักแสดงหลักของเราทั้ง3ท่านแล้วก็บวกกับเนื้อหาของซีรีส์ที่มันค่อนข้างจะเบาสมองอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกว่ามี comedy ด้วยเนี่ยใครเป็นตัวโจคะเรื่องนี้บอกได้ไหม
ไม่อยากจะบอกเลยว่าขำหมดทุกคนแม้กระทั่งพระเอกของเราก็ขำไม่รู้ขำอะไรนักหนา
เหรอ หลุดบ่อยไหมคะในกอง
ก็ตามภาษานะครับมันก็สนุกสนานเฮฮากันครับ
อืมโอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพี่เขตอยากให้พี่เขตอ่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Love Me Again ครับถือได้ว่าเป็นซีรีส์ ที่เรียกว่าเป็นซีรีส์น้ำดีแล้วกันนะแล้วก็เสริมสร้างกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการใช้ชีวิตแล้วก็ที่สำคัญดูแล้วมีความสุขครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ